เอาละครับสวัสดีผู้ชมด้วยครับ อยู่กับเกม Reverse หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่า แอล ดี Player เขามีเว็บไซต์เฉพาะเกมนี้ให้ด้วยเป็นข้อมูลนะครับ แล้ว guideline ในเกมด้วย บอกเลยว่ามีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่น่าสนใจนะครับ ที่เขาจะอัปเดตมาให้ด้วยนะครับ มีการดูตัวละครรายละเอียดข้างในตัวละครนะครับ มีเพียบเลย แล้วก็มีการเปรียบเทียบตัวละครด้วย อันนี้น่าสนใจมาก เปรียบเทียบของ skill ความแรง boost damage อะไรพวกนี้เป็นไงบ้างนะครับ ก็มาวิเคราะห์มาดูกันได้นะครับ ในเว็บของ แอล ดี Player ผมส่งข้อมูลไว้ใต้ description นะครับ แล้วผมบอกเลยว่าเขาปรับสเปคให้มันลื่นไหล แล้วก็สเปคต่ำมากๆนะครับ ถ้าเราเล่นแบบว่า พี ซี เนี่ยมันจะกินสเปคแบบเต็มเหนียวเนาะ แต่ว่าถ้าเราใช้ แอล ดี เนี่ยเราปรับสเปคได้แล้วก็ลดลด core ในการใช้งานได้นะครับ เราจะได้ดูหนังฟังเพลงได้อะไรเงี้ย ก็จะลื่นนะครับ ปรับแค่สอง core แรมกินแค่ประมาณ สาม ก็ได้ครับ แค่นี้ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ลื่นแล้ว และเล่นได้หลายจอ เหมาะกับคนที่จะฟาร์มหลายจอเงี้ยครับ แล้วก็มีภาพแบบจอเล็กเนาะ จะเล่นแบบปล่อยฟาร์มได้พวกนี้ครับ หรือเกมอื่นยังไงก็ตามนะครับ ก็ใช้ แอล ดี ในการเล่น ลิงก์โหลดใต้ description นะครับ วันนี้วันเข้าวันที่สามนะ แล้วก็หลายคนน่าจะจบ end game ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยเขาจะมี patch ใหม่เข้ามา ที่ผมแนะนำมาให้ปั้นนะครับ เพราะว่าตัวละครใหม่มันก็จะเข้ามา หลายคนก็จะดองตั๋วนะครับ หลายคนเป็นสายฟรีเนี่ย ก็ต้องใช้ตัวพวกตัวม่วงตัวอะไรพวกนี้ครับ วันนี้ก็มาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่แนะนำในการปั้นนะครับ เพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะมีดันนี้ครับ เป็นดันสำหรับผ่านคอนเทนต์เรียกว่าคอนเทนต์ธาตุใช่ไหมครับ ถ้าเราลงถูกธาตุเนี่ยก็จะชนะธาตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแพ้ก็คือแพ้ สามสิบ คือเราโดนตีแรง สามสิบอะแล้วศัตรูก็โดนเบา สามสิบ ยังไงก็เราก็ต้องชนะธาตุในการลงนะครับ เพื่อเอาตราตรงนี้มานะครับ อ่า มันจะมีตราระดับม่วงขึ้นไปแล้วก็ต่อไปก็เป็นดาบส้มเนี่ยครับ งั้นตัว damage อ่ะหรือตัว sup อะไรก็ตามเนี่ยมันจำเป็นมากเลย มันจะมีตัวหนึ่งที่เขาให้ key หลักมานะครับ คือตัวละครแจกในเกมนี้ มันชื่อว่า Eagle ทุกคนเป็นตัวละครที่อัพง่ายมาก
おや
ธาตุม่วงไง แม้เป็นสีม่วง พอมันเป็นสีม่วงเนี่ยตัวละคร sup มันจะง่ายมากเลย แล้วหาของโคตรง่าย เวลามันอัพขั้นแต่อันเนี่ยมันโกงมากเลยทุกคน อย่างแรกอ่ะ อันนี้คือ ulti ใช่ไหมครับ ulti บอกว่ามันจะเพิ่ม crit rate ของ ulti เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของ ulti บอกว่าถ้าเรา อ่ามี critical แบบ damage critical เกินมาครับ damage critical จะมีการเพิ่มมาเป็นพิเศษ คือ critical เกินอ่ะจะมี damage critical ขึ้นมานะครับ มันจะแรงกว่า critical ปกตินะครับ ซึ่งมันแรงมากๆเลย อ่าเป็นว่าน่าจะพอๆกับตัวของ Bkornblume เลย ดังนั้นเนี่ย
おや、
พอมาดูที่ว่า เอ้ย
もういらしたのでありますか。
skill อ่ะมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเราอัพอีกครับ เพิ่มอีกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับทุกคน นะแค่เวลสี่เอง และก่อนหน้านั้นเนี่ยครับ มันมีเวลสองใช่ไหม จะเพิ่ม skill ที่ว่าถ้าศัตรูติดสถานะ โดน damage เพิ่ม สี่สิบ หกสิบ ร้อย นะ จากเดิม ยี่สิบ ใช่ไหม ยี่สิบห้า สามสิบ อย่างเงี้ยครับ อันนี้เพิ่มมา สี่สิบ เลยอะคือมันมันเป็นหน่วยคูณเยอะมากเลย อ่ะ เริ่มต้น สิบ อ่ะ ยี่สิบ เห็นไหมครับ ดูดเลือดได้ด้วยนะ ถ้าติดสถานะพวก stun ใบ ติดพิษ ติดอะไรได้รับหมดเลยครับ นับหมด แล้วก็ทำ damage เสริมดูดเลือด เสริม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้อัพขึ้นแค่หนึ่งขั้นอ่ะเป็นสี่สิบเลยแรงขึ้นเยอะเลยทุกคน แล้ว skill หมู่อ่ะก็มีเจาะเกาะโดยไม่ต้องหาตัวมาเจาะเกาะเลยนะครับน้องเจาะเองเลยตัวเจ๋งมากเลยทุกคนก็เลยอยากมาแนะนำตัวนี้และ combo น้องง่ายมากเลย combo น้องเนี่ยจริงๆก็ก็บูมนี่แหละนะครับเรามีทุกคนอยู่แล้วบีคอนบูมบีคอนบูมเป็นตัวละครอะไรครับเป็นแปะ debuff ไง
訪ねてこられるのはあまり好きじゃないかな。
debuff ที่มีคือ อะไรครับลด defense ก็คือดีมากศัตรูโดน damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบโอ้ มันเข้ากันพอดีนะครับปั้นไม่มีปัญหาแน่นอน เนื่องจากว่า Bkornblume เนี่ยมันจะเป็น damage ตัวเดียวก็ยังไม่สุดใช่ไหมนี่เอาน้องมาเสริมได้ Eagle แล้วก็หาตัว sup มาตัวหนึ่งตัว sup จะเป็นซีมาซีมามี เรื่องสถานะนิดหน่อยแล้วก็ มี silent อยู่ด้วยนะครับมี heal ด้วยมีเพิ่ม damage ด้วยมันก็เข้ากับ Eagle ได้เช่นกัน คือมันหาง่ายเหมือนกันอ่ะอันนี้ผมทำไปสามดาวแล้วเห็นปะสุ่มไปนิดผมเพิ่งจะสุ่มไปนิดเดียวเอง แล้วก็ตัวแทนก็จะมีคริสโตโร่ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าตัว heal ดีกว่าเนาะไปหาตัวที่ heal ได้มานะครับดังนั้นเนี่ยพยายามหาตัวที่มันชนะธาตุไปลงเดี๋ยวลองมาลงดูกันว่า เวลา combo เนี่ยมันจะรูปแบบประมาณไหนนะครับใช้ง่ายจริงหรือเปล่าเอาแค่ด่านสองก่อนแล้วกันเพราะว่าผมเพิ่งจะปลดแค่เวลสามสิบยังไม่ได้ปลดไอเดียใส่ของอะไรมากมายนะครับนี่ก็ ใช้แค่นี้เลยตัว heal ก็จะเป็นตัวน้องเลนะครับน้องเลเซล น้องเลเลเซลเนี่ยมันเก่งโคตรเลย
戦場の統制はお任せを。
คือมัน heal แรงแล้วก็ตีหมู่ด้วย นะครับทั้ง heal ทั้งตีหมู่เจ๋งมาก อ่ะวิธีการใช้งานนะครับเราก็ต้องมี debuff ก่อน
何か聞こえる。
debuff ปุ๊บก็จะมีลูกศรขึ้นครับอันนี้เท่ากับว่าเกมเนี้ยถ้าอะไรที่มันมี debuff อะ อย่างเช่นว่า ถ้าตัวเรามี buff เพิ่มโจมตีหรือก็ตามนะครับเป็น buff buff ฟ้าครับตัวนั้นจะตีแรงขึ้นการ์ดก็จะมีลูกศรขึ้นแบบนี้
誰？
ถ้าคุณใช้ทุกคนก็จะเป็นตัวน้องโซเนโต้อะเออมันก็ทำแบบนั้นแหละครับมันก็จะขึ้นแบบนี้
心臓の音がうるさいけど。
skill นั้นก็จะแรงขึ้น
何か聞こえる。
อ่าเดี๋ยวลองใช้ดูครับ
ううん。
น้องนี่แรงพอกันเลยบอกเลยตีบอสที่ warp ได้ครับ
隙あらば入り込む天。
คือหลักๆอ่ะบอสมันต้องมีตัวตีเดี่ยวแรงๆ มันเอาไว้เจาะโล่บอสนะครับเจาะโล่บอส นะเนี่ย buff buff เพิ่มความแรง
へえ。
นี่ skill หมู่สองอันเลย นี่ครับ
ターゲットロックオン。
เป็นเกือบพันนะครับเก้าร้อยเมื่อกี้
自業自得だよ
คือแรงมากเลย แล้วคิดดูคีของคีแดมของ เอ ที เค อ่ะไอ ulti อะครับก็เอาเรื่องอ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอ buff นะครับ
誰？
อ่า buff ก็จะมีลูกศรขึ้นทันที
心臓の音がうるさいけど。
แล้วก็อันนี้ชนะธาตุสองอันมี heal ด้วยเดี๋ยวลอง heal ดูนะครับ
それでいいの？
น้อง heal แรงมากเลยนะ heal หมู่ด้วย
そんなに怒らないでよ。
เจ๋งเลยอ่ะ เก้าร้อยครับ
ナラに感謝してよね。
ดู heal ดิ โอ้โห heal เต็มหลอด อ่ะเดี๋ยวเคลียร์บอสก่อนนะครับเคลียร์มอนก่อน
へえ。
自業自得
ดูดิน้องก็ตีแรงด้วยโอ้โหเจ็ดร้อยเลย เรียบร้อยฮะ มาต่อมาเป็นบอสนะครับ อย่างแรกเราก็ต้อง เอ่อ จริงๆไม่ต้องทำอะไรอะนะครับ ถ้าลด defense ได้ยิ่งดี เดี๋ยวลองเปลี่ยนการ์ดหน่อยว่ามีไหม อ่า มีนะครับ อ่าลด damage แล้วก็ยัด
何か聞こえる。
skill ได้เลย skill น้องก็โกงจัดนะครับ
ターゲット位置を発見。
มีลด อ่า เขาเรียกว่าเกรดบอสไปสาม สามอันเลยครับ ตอนนี้ผมยังไม่ใช้เก็บไปก่อนก็ได้นะครับ เป็นตัวตีบอสดีมากเลย บอสมันจะ ulti ไม่ได้ไง อืม นี่เราก็ดูดเลือดได้นะครับ
そんなに怒らないでよ。
ดูดีเท่าไหร่
攻勢を強めるであります。
สองพัน โอ้โห สองพันสอง คีแรงจัด นี่ยังไม่อัพอะไรเนี่ย แรงเอาเรื่องเลยทุกคน ก็คิดดูว่าถ้าเราอัพเมื่อไหร่เนี่ย กระหึ่มแน่นอน
誰？
อันนี้ตีเดียว
運動の何か聞こえる。
อ่า มีดี มี debuff อยู่นะครับ ยิงไปป้าง หนึ่งพัน
おーい、私は工芸部隊だぞ。
ไปโป้งพันสอง ยิงซ้ำอีกทีโป้งหนึ่งพันนี่เรียบร้อยฮะ
隙あらばどこにいるのか。
อ่า
おとなしくしてよ。
ใช้ง่ายจัดนะครับ
過激な部署に飛ばされるのは勘弁だからね。
เนี่ย หลายคนมองข้ามนะครับสำหรับตัวนี้ก็แนะนำว่าให้ปั้นเป็นตัวหลัก damage ได้ จริงๆมันลงด่านไหนก็ได้แหละนะครับ เพราะว่าคีของเขาโหดมากนะครับ คีร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เออ หาคีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถามว่าถ้าไม่มีเบโกลูมอ่ะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีเบโกลูมนะครับ ใช้น้องนี้แทนได้ น้องอีลิก อีลิกนะครับ มันมี skill สองที่
私の前にいるときはしゃがめ。
ทำให้ศัตรูต้าน
王に見上げさせんな、
ลดต้านคีได้
無礼者が。
ลดต้านคีก็คือทำให้เราติดคีง่ายขึ้นนะ เวลา skill ulti ก็จะแรงจัดนะครับ เอาไว้ buff ulti เนาะ อันเนี้ยคู่กันได้นะครับ แล้วน้องเจาะเกาะได้เหมือนกันเลย ส่วน skill หมู่ก็จะเป็นการเคาน์เตอร์ไอ้พวกที่มี buff บนหัวบอสนะครับ มันล้างได้หมดเลย เป็น damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับ disarm ก็คือพวกที่เป็นดาบแดงครับบนหัวบอสอะที่มันตี สองสามทีอะเราล้างมันได้ครับ ล้างที่เป็นดาบได้นั่นเอง เหมือนน้องโซเนโต้แหละ เนี่ยน้องมีความสามารถดีมากแล้วหาง่าย คือเราปั้นไว้เลยก็ดีนะครับ เวลาเราปลดมา damage เพิ่มห้าร้อยใช่ไหม จากเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ก็การ์ดเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage อีกนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เอฟเฟกต์การ์ดเพิ่มห้าร้อยห้าสิบ เจาะเกาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะโห น้องตีหมู่แรงนะ ไอ้ท่านี้ตีหมู่แรงมากเลย แล้วก็อันนี้โห ulti หกร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แจ๋วเลยฮะ เป็นตัว ดี พี เอส ที่ดีนะ อ่า ก็ใช้แทนได้นะครับ ถ้าไม่ไม่อยากใช้น้องตัวเนี้ย น้องเลเซลเนี่ย เรามาใช้ซีมาได้นะครับ ซีมาเนี่ยเก่งมาก ซีมาเขามีเรื่องของการติด silence นะครับ ศัตรูทำ buff ไม่ได้นะครับ หักล้าง silence ทิ้งไปเลยนะ ถ้าเห็นหัวศัตรูที่มีรูป รูปเป็นรูปอะไรนะเนี่ยในรูปเนี้ยนะครับ เป็นรูปการ์ดอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีอยู่นะ เขาก็จะตัด buff นั้นทิ้งไปเลย นะครับ จากนั้นก็มี buff เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ heal เลือดด้วย ก็จะเหมาะกับทีมพอดีเลยเพิ่ม damage แล้วก็มี heal เลือดนิดหน่อย บวกกับ skill นะครับ มีการซี seal ด้วย seal ก็คือการห้ามศัตรูอ่ะ ultimate ไม่ได้ ก็จะคล้ายๆน้องที่ลดเกรดนั่นแหละ แต่น้องไอตัวเนี้ยมันไม่ได้ลดเกรดนะ ก็คือตัดการใช้งานไปเลยนะครับ ก็คือ ultimate ไม่ได้นั่นเอง โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเพิ่มให้ อันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ผมแนะนำสำหรับการปั้น ตอนนี้ทุกคนปั้นได้นะครับ แบบ Eagle นะ อย่ามองตัวส้มมากกันเกินไปนะครับ เราต้องปั้นตามธาตุด้วยนั่นเอง ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับตัว damage หรือตัว heal ต่อไป เจอกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
私の前にいるときはしゃがめ。王に見上げさせんな、無礼者が。